สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ ติดตามคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกับผมแชมเปี้ยนนะ ในคลิปวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคืนวันอังคารนะครับ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ก็ จริงๆผมอยู่ที่ คาวาซากิ ฟอนตาเล่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพูดถึงเกมที่พวกเขาจะเล่น เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกกับ บี จี ปทุมด้วยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะที่ จะมีลงเตะกันด้วยในค่ำคืนวันนี้นะครับ ทุกท่านที่ติดตามกันอยู่ก็ฝากนะครับ สามารถที่เข้าไลน์กลุ่มนะครับ ผ่านทางไลน์แอดที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม นะครับ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ก็แอดไลน์เข้ามารับข่าวสารความเคลื่อนไหวคลิปวิเคราะห์จากฟุตบอลกันแบบนี้นะครับอ่ะพูดถึง บี จี ปทุมที่บุกมาเยือนฟอนตาเล่หน่อยนะครับ ผมเองก็เดินทางมากับ บี จี ปทุมด้วยนะครับ ซึ่งทีมเนี่ยก็ตอนนี้รอสองเรื่องคือเช็คความฟิตของมุ้ยธีรศิลป์ซึ่งไม่น่าจะได้เล่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตังสารัตที่ป่วยนะครับ ก็เมื่อวานบอกว่าไปไปโรงพยาบาลนะครับ อยู่ที่ญี่ปุ่นก็คือมาโรงพยาบาลแต่ว่าไม่รู้ว่า แล้วก็เมื่อวานไม่ได้ซ้อมก็ไม่รู้ว่าวันนี้สภาพจะเป็นยังไง แล้วก็จะลงได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ แต่ที่เหลือก็น่าจะอยู่แหละครับทางด้านของพิธิวัฒน์นะครับชาววัดวีรชาติจักรพันธ์ไพสุวรรณนะครับ แล้วก็รวมไปถึงนักเตะต่างชาติอย่างพวกอีกอร์อย่างพวก ทางด้านของ เจ้าอัลบาเลสด้วยนะครับ ก็พร้อมที่จะลงเล่นนะครับ แต่ว่าแบบบุกมาเยือนฟอนตาเล่ครับ งานหนักเอนากะ ก็พร้อมที่อยู่นะครับ กัปตันทีมอย่างทาชิบานาดะนะครับ ก็พร้อมที่จะลงเล่นด้วยสำหรับทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับ ดูแล้ว เราเองก็แพ้มา สามนัดรวดละโค้ชธงอาจจะมีสลับสับเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ แต่ก็คงสู้เต็มร้อยนะครับเมื่อวานคุยกับโค้ชธงเนี่ยโค้ชธงก็บอกว่า คือการผ่านเข้ารอบมาเนี่ยนะครับทางทางทางฝ่ายบริหารเองก็ไม่ได้กดดันอะไรเขานะครับ พอผ่านเข้ารอบมาแล้วเนี่ยก็พยายามทำหน้าที่ดีที่สุดทีนี้มันกลายว่าสามเกมเนี่ยพอไม่มีแต้มเนี่ย มันก็ต้องไปมองว่าโอเคละอาจจะไปในส่วนของ การ มองไปถึงเกมลีกในสุดสัปดาห์ด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าการที่บุกมาเยือนขณะนี้เนี่ยก็ก็มองยังเป็นเรื่องยากของ บี จี ปทุมอยู่นะครับ ที่จะ สามารถที่จะมาแบ่งแต้มได้นะคือแบ่งแต้มได้คือถือว่าถือว่าเก่งมากแล้วนะครับ แต่ผมมองคุณภาพแล้วนะครับ ขนาดเล่นในบ้านนะครับ ก็ยัง ต้านทางด้านของ ฟอนตาเล่ไม่ไหวนะครับ ก็น่าจะเป็นฟอนตาเล่นะครับ เจ้าถิ่นที่จะย้ำแค้นเอาชนะ บี จี ปทุมไปได้นะครับ อาจจะ หนึ่งเลยหนึ่งสกอร์สองสกอร์ไปด้วยซ้ำไปครับ ที่ฟอนตาเล่ดูดีกว่า บี จี ปทุมและน่าจะทำได้นะครับ ส่วนแชมเปี้ยนลีกเนี่ยขอไปที่คู่ของแอตมาดริดกับเซลติกละกันครับ เพราะว่า แอตมาดริดแพ้ในเกมลีกมาสอง สองนัดติดละนะครับ ไปแพ้อาราเบสแล้วก็ลาสพามัสแบบผิดความคาดหมายนะวันนี้กลับมาเล่นในบ้านเจอกับเซลติกก็เป็นโอกาสอันดีที่ลูกทีมของดิโก้ซิเมเน่เนี่ยน่าจะต้อง น่าต้องกลับมาชนะละอัลบาโรโมโรต้าอองตวนกิสมันนะครับโกเก้ซาอูยีเกสนะครับกาบี้ การันนะครับก็พร้อมที่จะลงเล่นนะครับขณะที่เซลติกก็จะใช้นักเตะญี่ปุ่นเป็นแกนนะเดเซนมาอิดะเคียวโงฟุรุฮาชินะครับหลุยส์ปามาสนะครับเปาโลเบอร์นาโตคัลลัมแม็กเกเกอร์พวกนี้แต่ว่าดูแล้วบุกมาเยือนในถิ่นของตราหมีนะครับทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดยังไงก็ดูดีกว่าครับสองสกอร์เป็นอย่างน้อยครับที่แอตเลติโกมาดริดจะเอาชนะทางด้านของเซลติกได้ในค่ำคืนนี้ครับนั่นคือคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่ลงเตะในค่ำคืนนี้นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ